<laughs> จะเดินจากมาหา พอแล้ว <laughs> ปูดูดูดู โอ้ย <laughs> ตายแล้วลูกข้าเจ้า หนีแล้วเหรอ หิวอะเนาะ หึ แต่ว่าดีๆ อยู่นี่ วันนี้นี่บ่สบายขนาดเลยวันนี้ ตายแต่ฮากออกตะกี้ ฮากมีกะน้ำ นี่กิ๋นน้ำเมาะ ได้กะหื้อฮากเมาะ แต่ว่ายังดีๆ อยู่
ได้มานี่เลย อุ้มออกมาแล้ว
เออ ต๋าบ่กระพริบแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
ตะกี้เขาอยากจะได้หู้ซีดนี่แหละ
แล้วพอลูก
ฉีดยาบ่ได้
ฉีดยาเหรอ
ยาฆ่าเชื้อ สามเข็มเอง
น้องเอ๋ย
อ่อน อ่อน อ่อน
อ่อนอยู่ ก็ดีอยู่ ตะกี้ก็ลูกกิ๋นอันนี้นะ
เลือดสดเลยก็มีนะ วันนี้นี่แทบบ่ไหวแล้ว เพราะนี่เสียเลือดนักเกิน
แม่ได้ก็อยู่ เอา ได้ก็ไปละ ไม่ไหวแล้ว พด พดเมื่อคืนเนี่ยน้อง
น้องรู้ว่าทำพดอะ เมื่อคืนนี่ ไปหาหมอฉีดยาก็ฉีดมั่งละ ตั้งแต่อ่อนขนาดนั้น
เขาฉีดยาหื้อน่ะแหละ
ฉีดยา ฉีดยาฆ่าเชื้อนะ แทบบ่ไหวอะเปา
ไหนอะ
วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 67 พ่อนี่เปาแทบบ่ไหวอะวันนี้นะ
มันรอดอะ
อยู่กับเฮามาเป๋น 8 ปี๋แล้ว
อยู่บ่หลงไปวนหา
อังเปา ตอนนี้ก็หายใจ๋อยู่ แต่ว่าหายใจ๋บ่ทั่วต๊องอะ บอกแล้วว่าถ้าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่บ่ได้ก็ไป กี้เอานอนในกรงแล้วมันใค่ฮากอะ ก็เลยเอาออกมา ฮากออกมาก็มีกระด้ามอะ พอดีแทบบ่รอดอะ พอดีรอดแรงขนาด ไม่ใช่แค่ฮากครับ
<laughs>
ต๋อนนี้ก่ำลังขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมหื้ออังเปานะครับเนาะ อังเปานี่เป๋นหมาตั๋วน้อยนะครับ ก็เลยจะเอาฝังในบ้านนะครับ นะครับ จะฝังตรงนี้แล้วนะครับเนาะ แต่ขุดยังบ่เสร็จเลยนะครับ ดินเหนียว สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ โอเคครับ ต๋อนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะครับ หลุมครับ เป็นหลุมมนแล้วนะครับ <laughs> ครั้งสุดท้ายละ อังเปา แม่กำลังจะไปเก็บดอกมา เอามาใส่ตวย ตอนนี้ก็เอาเปาลงหลุมละ สู่สุคติ ลูกเอ้ย ครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวจะถมละ ตอนนี้ก็ฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โชคดี เปา ตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัวนะครับ สัตว์เลี้ยงในบ้านตายไปหมดแล้วครับ เหลือสองตัว มีเหลือบุญหลงกับผึ้ง เนี่ย มีเปลี่ยนละ อังเปาก็ตายไปละ เซาะหากุญแจบ้าน